ราศีเมถุนปี 2568 ความสามารถถูกมองเห็น ซึ่งนำไปสู่ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน และคนรักเก่ามีเกณฑ์หวนกลับคืนมาค่ะ การเงินถึงแม้ว่าการงานของคุณจะมีปัญหา แต่การเงินของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ความรักคนโสด คุณตั้งสเปคไว้สูงมากค่ะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณหลายคนนะคะ ชาวราศีมิถุนในช่วงครึ่งปีแรก คุณได้ไพ่3คนค่ะ ซึ่งอิทธิพลของไพ่ส่งผลทำให้การงานของเรามีปัญหา ท่านที่ทำงานประจำให้ระวังงานของคุณจะสะดุด และทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยโอเคในเรื่องของการงาน ธุรกิจส่วนตัวให้ระวังลูกน้องบริวารนำปัญหามาให้ ฟังหูไว้หูนะคะในช่วงนี้ ใครมาเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ยเราต้องนิ่งๆเอาไว้ก่อน และโฟกัสเรื่องของธุรกิจเป็นหลัก การเงิน ถึงแม้ว่าการงานของคุณจะมีปัญหา แต่คุณมีโชคในเรื่องของการเงินค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของโชคลาภ ลาภลอย โชคลาภโดดเด่น ถ้าเรารอคอยเงินอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ ถือว่าการเงินของคุณค่อนข้างโอเคมากๆค่ะ และที่สำคัญคุณจะเจอสายเปย์ มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณอยู่เสมอค่ะ ความรักคนโสด คุณตั้งสเปคไว้สูงมากค่ะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณหลายคนนะคะ แต่เรายังรู้สึกว่าไม่ถูกใจ หรือยังรู้สึกว่าไม่ตรงสเปค ดังนั้นเนี่ยคุณคนโสดอาจจะต้องโสดไปก่อนค่ะ แต่ก็เป็นคนโสดที่มีความสุขนะคะ คนมีคู่ ช่วงนี้เรากับคนรักคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คนรักคู่ครองอีโก้สูง พูดอะไรไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยฟังเรา และตัวเราเองเนี่ยเหมือนเริ่มที่จะหมดความอดทนแล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องสงบจิตสงบใจ และพากันไปเที่ยวไปพักผ่อน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักสักนิดค่ะ สุขภาพ อาการวิงเวียนศีรษะ ความดันต่ำ นิ้วล็อกนิ้วชา เสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคที่ดินให้กับทางวัด หรือซ่อมแซมกุฏิพระสงฆ์ค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพจีน โดยเน้นที่เทพกวนอูนะคะ เรื่องที่ต้องระวัง ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณรู้สึกไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง รู้สึกน้อยใจโชคชะตา รู้สึกน้อยใจชีวิต หมกมุ่นกับความคิดในเชิงลบ ดังนั้นเราอาจจะต้องมีเรื่องของการออกกำลังกายบ้าง หรืออาจจะวิ่งเบาๆก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการใช้พลังงานและสลายพลังลบให้กับตัวคุณเองนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง ชาวราศีมิถุน คุณได้ไพ่สองตาโตค่ะ ด้วยอิทธิพลของไพ่ส่งผลให้การงานของเราราบรื่น และมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หลายๆท่านได้รับโบนัสพิเศษ หรือว่าได้เพิ่มเงินเดือนด้วยนะคะ และในช่วงนี้ไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรก็ตาม ผู้หลักผู้ใหญ่มักให้การสนับสนุนช่วยเหลือเราค่ะ ในส่วนของธุรกิจส่วนตัวสำหรับท่านที่อยากลงทุนธุรกิจเล็กๆน้อยๆ คุณสามารถลงทุนได้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์หรือธุรกิจที่เราอยากจะลงทุนทำมาตั้งแต่ปีก่อนๆ ถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณ การเงินมีเกณฑ์ที่จะได้เก็บเงินอย่างเป็นกอบเป็นกำ เงินทั้งหมดทั้งมวลจะได้มาจากเรื่องของพักน้ำแรง ถึงแม้ว่าโชคลาภของคุณจะไม่โดดเด่น แต่การเงินของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาแบบสม่ำเสมอค่ะ ต้องระวังเรื่องสุขภาพของคนภายในครอบครัวด้วยนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้นำเงินในส่วนนั้นไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวได้ค่ะ ความรักคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คุยกับคนเก่าๆ หลายๆท่านนะคะ ที่ยัง move on จากคนรักเก่าไม่ได้ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คนเก่าๆจะกลับมาพูดคุย และสานสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่ ถือว่าความรักในครั้งนี้ของคุณมีเกณฑ์ที่จะเติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดีได้ค่ะ คนมีคู่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คนรักคู่ครองของเรารู้สึกเหมือนจะเอาแต่ใจ ช่วงนี้เขาฟังคนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้าน คุณอาจจะต้องนิ่งนะคะ ใช้ skill ความนิ่งเพื่อสยบปัญหาต่างๆ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ สุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปอด ภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจ และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากและฟัน เสริมดวง ทำบุญลงศพหรือผ้าขาวห่อศพค่ะ ขอพรพระพิฆเนศเพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะ ความเป็นตัวเองลงบ้างค่ะ และรับฟังคนรอบข้างให้มากขึ้น มีสติในการดำเนินชีวิต เพราะที่ผ่านๆมาคุณค่อนข้างใช้อารมณ์และเอาแต่ใจพอสมควร มูครบจบที่เดียว อ่านคำทำนายดวงชะตาปี 2568 ของคุณแบบเจาะลึกทั้ง 12 เดือน จากแม่กวางไพ่ตองส่องใจได้ที่แอปพลิเคชัน MThai เท่านั้นค่ะ